สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ช่องหนองปลาดุกชาแนลนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามีขบวน รถไฟนะครับ ขบวนธรรมดาที่สองห้าสี่ ต้นทางหลังสวน ไปทางธนบุรีนะครับกำลังลอดสะพานยกระดับ สายนครปฐมกาญจนบุรีมาแล้วนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยหัวรถจักร Alsthom หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ Alsthom นะครับนำเบอร์อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ Alsthom สี่สี่หนึ่งแปดนะครับ นี่นะครับ Alsthom สี่สี่หนึ่งแปดนะครับทำขบวน ธรรมดาที่สองห้าสี่ ต้นทางหลังสวน ปลายทางธนบุรีนะครับกำลังจะ เข้าจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับสะพานด้านหน้านะครับ สะพานยกระดับด้านหน้านะครับจะเป็น ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวขบวน ที่สองห้าสี่นะครับจะจอดรับส่งผู้โดยสารที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom เลยทีเดียว นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ